Leader กูที นี่ไงไม่ได้จะรู้ แล้วหลังจากนั้นผมอย่างนี้เหรอโอดินโอดินลงกลาง โอดินลงกลาง แล้วก๊อป Leader อีกตัวหนึ่งนี่ไง มันจะไม่ไหวได้ยังไงแชท เฮ้ยสวัสดีชาว bro ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบผมอีกแล้วออซซี่และนี่ก็คือรายการจัด deck ไปกับออซซี่นะครับ ก็สำหรับ deck ที่ผมจะมาจัดแล้วก็มาแนะนำในวันนี้เนี่ยจะเป็น deck ramp ถ้าใครไม่รู้จัก deck สไตล์ ramp นะครับ deck สไตล์ ramp เนี่ยจะเป็น deck ที่เน้นการเพิ่ม mana เพิ่ม energy สูงสุดของตัวเอง แล้วก็ไปเล่นการ์ดใบใหญ่ๆใบปิดเกมให้มันไวกว่าชาวบ้านเขานะครับซึ่งการ์ดในเกม Marvel Snap ที่สามารถ ramp ให้เราได้นั้นก็มีอยู่แค่ไม่กี่ใบนะครับและใบที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ Electro นั่นเองนะครับ deck ในวันนี้จะเป็น deck Electro Ramp นะไม่ใช่ยี่ห้อเครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux ครับ เข้าได้นะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ deck กันเลยดีกว่านะครับว่ามันเล่นยังไงจัดยังไงนะไปและนี่ก็คือหน้าตาของ deck Electro Ramp นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่พระเอกของ deck กันก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือ Electro นั่นเองนะครับความสามารถของ Electro นะครับจะเป็นความสามารถเปิดตัว Electro จะเพิ่ม Max Energy ให้เราบวก 1 หน่วยนะครับแล้วหลังจากนั้น Electro ก็จะมีความสามารถต่อเนื่องด้วยนะครับนั่นก็คือ Electro เนี่ยจะห้ามไม่ให้เราเล่นการ์ดเกิน 1 ใบต่อ 1 turn นะซึ่งตรงนี้มันก็คือสิ่งที่ต้องแลกมากับการเพิ่ม Max Energy บวก 1 หน่วยตรงนี้นะครับซึ่งการเพิ่ม Max Energy 1 หน่วยตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ deck ของเราสามารถเล่นตัวใหญ่ๆได้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับใน turn 5 ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามมีแค่ 5 Energy แต่ฝั่งเราได้ Max Energy บวก 1 จาก Electro เราก็จะมี 6 Energy หมายความว่าใน turn 5 เราก็สามารถ drop Dr. Doom ลงไปได้ แล้วใน turn 6 เราก็สามารถเล่น Leader ตาม Dr. Doom มาได้อีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับมันคือ deck ที่เน้นการเล่นการ์ดปิดเกมตัวใหญ่ๆให้มากกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับเราจะเล่นได้ถึง 2 ตัวนะนี่ก็คือสไตล์การเล่นแล้วก็win con หลักของ deck นี้นะก็คือการลงตัวใหญ่ๆให้มันเยอะๆไอความสามารถต่อเนื่องของ Electro ที่ทำให้เราเล่นการ์ดได้ไม่เกิน1ใบต่อ turn เนี่ยมันเลยไม่ได้เป็นผลเสียกับเรามากนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะเน้นการเล่นการ์ดตัวใหญ่ๆ1ใบต่อ1 turn อยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปพูดถึงความสามารถของการ์ดใบอื่นแล้วก็ combo ต่างๆใน deck นะครับว่ามีอะไรบ้างใบแรกเลยก็คือ Sunspot ความสามารถของ Sunspot ก็คือ Energy ที่เหลือใช้ในแต่ละ turn เนี่ยจะถูกนำมาบวกเพิ่มเป็นพลังต่อสู้ของ Sunspot นะด้วยความที่ Electro มันเพิ่ม Max Energy ให้เราบวก1นะครับแล้วเราสามารถเล่นการ์ดได้แค่ turn ละใบเนี่ยมันก็จะมีบาง turn ที่ Energy เราจะเหลือใช้เหลือทิ้งนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์การที่ใส่ Sunspot เข้ามาใน deck เนี่ยก็สามารถเอา Energy ที่มันเหลือตรงนั้นมาใช้ประโยชน์ปั๊บพลังให้ Sunspot ได้นะใบต่อไปคือ Wave Wave ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เอามาเล่นใน deck สไตล์นี้ได้ดีมากๆนะครับใน deck ที่เล่นตัวใหญ่ๆเยอะๆอยากลงตัวใหญ่ๆไวๆ Wave ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่จะสามารถทำให้เราได้เล่นการ์ด6 Energy ใน turn 4 ได้นะ turn 3 เราเล่น Wave ไว้แล้ว turn 4 เราเล่น Doctor Doom turn 4 เราเล่น Odin ใช้ความสามารถของ Wave อีกรอบแล้ว turn 5 เราก็เล่นตัวใหญ่เพิ่มอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ Wave ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบ combo ที่สำคัญนะใบต่อไปคือพี่หว่องนะครับเหตุผลที่ใส่พี่หว่องเข้ามาใน deck นี้เนี่ยเพราะว่าพี่หว่องมันสามารถ combo กับหลายๆใบใน deck นี้ได้นะเราสามารถเอาหว่องไป combo กับ Doctor Doom เสก Doombot 2ตัวได้ เราสามารถเอาวองไป combo กับ Leader Copy การ์ดของฝั่งตรงข้าม 2 ครั้งได้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง combo ใน deck นี้นะครับที่เก่งมากๆ จนเป็น combo tier 1ใน meta ที่แล้วเลยนะ นั่นก็คือวองบวก Black Panther แล้วก็บวก Arnim Zola นะครับ ถ้าใครเคยโดน combo นี้มาก็น่าจะรู้นะว่าพลังของมันแรงมาก วองทำให้ Black Panther เปิดตัว 2 ครั้ง เบิ้ลพลังของตัวเอง 2 ครั้งนะครับ แล้วใน turn สุดท้ายเราสามารถใช้ Arnim Zola ทำลายทั้งวองแล้วก็ทำลายทั้ง Black Panther เพื่อส่งทั้ง 2 ตัวนี้ไปอยู่ในเลนอื่น แล้วก็เพิ่มพลังของ 2 เลนนั้นแบบเบิ่มๆนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน win con ที่ deck นี้มี แล้วมันก็เป็น win con ที่ทรงพลังมากๆนะครับ ถ้าเราสามารถทำท่านี้ติดได้เนี่ยโอกาสชนะของเราเนี่ยจะเยอะมากๆนะไปต่อไปก็คือ White Tiger นะครับ White Tiger ก็สามารถเอามา combo กับวองได้เช่นกัน combo กับวอง combo กับโอดินตามสไตล์นะครับไปต่อไปคือ Leader นะ Leader อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็น finisher ในเกม Marvel Snap ที่เก่งมากๆนะครับ ถ้าเกมเรานำอยู่แล้วเนี่ยใน turn สุดท้ายลง Leader ไปโอกาสชนะของเราก็สูงมากเช่นกันนะไปต่อไปก็ Dr. Doom นะครับ Dr. Doom ก็อย่างที่บอกใส่มาเป็น win con เอาไว้เล่นไวๆด้วย Electro ด้วย wave นะครับเพิ่มพลังให้เราได้ทั้ง 3 เลนนะโดยการเสก Doombot ไปต่อไปก็คือโอดินนะครับโอดินตรงนี้ก็ใส่มา combo ได้กับหลายๆอย่างใน deck นะสมมติว่าเรา ramp energy ด้วย Electro นะครับใน turn 5เราเล่น Dr. Doom ใน turn 6เราก็สามารถใช้โอดินเปิดความสามารถเปิดตัวของ Dr. Doom อีกครั้งหนึ่งได้เสก Doombot ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับเล่นกับ Leader ก็ได้ turn 5ลง Leader turn 6ลงโอดินใช้ความสามารถของ Leader อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะต้องบอกว่า win con ปิดเกมใน deck นี้เนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับมีท่านู้นท่านี้ท่านั้นเต็มไปหมดนะแต่เดี๋ยวมันยังจะมีการ์ดอีก2ใบใน deck นะครับที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะ2ใบนั้นก็คือ She-Hulk กับ Death นะครับเหตุผลที่ผมใส่ Death มาเนี่ยเพราะว่าในช่วงที่ผมเล่นนะครับใน highlight gameplay ของผมเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีพื้นที่ rate up นะครับ Lamentis ซึ่งความสามารถของ Lamentis คือมันจะทำลาย deck ของทั้งสองฝั่ง แล้วตัวความสามารถของ Death นะครับจะนับการทำลายของพื้นที่ตรงนั้นด้วย หมายความว่า deck ของทั้งสองฝ่ายถูกทำลายไปการ์ดถูกทำลายเกิน 10 ใบไอตัว Energy ของ Death ก็จะถูกลดลงเหลือ0นะครับอันนี้เป็น combo ที่ใส่มาเพื่อเล่นกับพื้นที่ rate up เฉยๆนะส่วน She-Hulk อันนี้ที่ใส่มาใน deck เพราะว่ามีคนดูเราไลฟ์สดอยากให้ใส่นะครับก็เลยใส่มาเอาจริงแล้ว2ใบนี้สามารถเปลี่ยนเป็นใบอื่นได้นะครับเราสามารถเอาตัวใหญ่อย่าง Infinaut เข้ามาใส่เพิ่มแทนก็ได้นะครับสามารถเอามา combo กับ Sunspot ได้ด้วยนะแล้วอีกสล็อตหนึ่งที่เหลือตรงนี้ก็สามารถใส่ชาเวสมากันมือเน่าได้นะครับเพิ่มโอกาสหา wave เพิ่มโอกาสหา Electro อะไรประมาณนั้นนะถ้าจะให้แนะนำก็ลองปรับ deck เป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับถอด Death กับ She-Hulk ออกมันจะ work กว่าในช่วงที่พื้นที่ rate up มันหมดไปแล้วนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Electro Ramp ก็ถ้าใครชื่นชอบรายการแนะนำ deck สไตล์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ deck นี้หรือว่าเกี่ยวกับเกม Marvel Snap นะครับก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทุกคอมเมนต์นะครับอยากเห็น deck อะไรอยากดูอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเช่นกันนะโอเค เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดู highlight gameplay ที่ผมตัดมาจาก live stream ของผมนะครับ ผม stream อยู่ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครว่างก็สามารถไปพบเจอได้ใน live stream ไปพูดคุยกันแบบสดๆได้นะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดู highlight gameplay กันนะครับ ผมขอแนะนำแว่นกรองแสง Ophtus แว่นกรองแสงรุ่นใหม่ รุ่นนี้ Spitfire นะครับถอดประกอบได้ ขาแว่นบางเบานะครับใส่โค้ดออซี่ลด 100 บาท ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Ophtus นะครับใส่โค้ดออซี่ลด 100 บาท แล้วก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูกนะครับ The Hunt Shop ตอนนี้ทาง The Hunt Shop ก็รับเติมเกม Marvel Snap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยากได้ bundle ใหม่ ใครอยากเติมทอง ใครอยากเติม Radiant สามารถทักไปได้เลยที่ add ไลน์ The Hunt Shop นะครับ อย่าลืม add ไลน์ The Hunt Shop แล้วก็อย่าลืมบอกเขาด้วยมาจาก TheOzzy นะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไปดูไฮไลท์ gameplay กันเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มีชีฮักว่องมีตัวอะไรแทนไหมไม่มีเลยครับ คีย์ของ deck นี้คือว่องอะ ว่า The Graph สวัสดีน้องอาร์สครับ ไหนอิเล็กโตรผมก็รออยู่ อิเล็กโตรเพื่อนรักอยู่คนใด ว้าว ผมจะ save ที่เนาะผม save ที่ดีกว่าถ้าผมเล่น wave นี่มันเกะกะปะวะผม save ที่ให้พี่หว่องแล้วก็ไฟไทเกอร์ leader ปะ โอเค โอเคเพื่อน กูไปเวมันเลยนะ กูไปเวมันแบบไม่เกรงใจใครเลยนะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะกูไม่เกรงใจใครเหมือนกัน เป็นหมุนเกิล โอเคกลางผมชนะแล้ว กลางผมชนะแล้วเธอหน้าผมก็โอดินขวาใช่ป่ะโอดินขวาจบแล้วหรือว่าว่องด้วยเที่ยว่องมันจะทำที่เต็มมาดิใช่ป่ะ เที่ยผ่านโอดินขวาจบ จบปะวะ จบปะวะแชท ไหวป่ะเพราะผมก๊อปเยอะกว่าเว้ยใช่ไหมล่ะหมายถึงขวาไหวปะวะ โอดินลงกลางโอดินลงกลางแล้วก๊อป leader อีกตัวหนึ่งก๊อปชีฮักอีกตัวหนึ่งนี่ไง มันจะไม่ไหวได้ยังไงแชท มันจะไม่ไหวได้ยังไง โอ้โห ที่คุณก็หมิ่นเกิน เด็กโตมาแล้ว เราไม่มีอนิมเราก็ลง leader ไงลง leader ทุกอย่างมันก็จบแล้วอะ โหพี่ชายสับมือผมทำไมครับเนี่ย พี่ชายสับมือผมทำไมครับ ไม่ดีเลยดิ เธอหน้าก็ดีดูไม่ใช่ปะ เขาเป็น Moon Girl อะ Moon Girl อะไรวะ Moon Girl อะไรวะไดโน่อะ เดอร์ ทำไมแม่งเล่น leader ได้วะอ๋อมันเป็น leader ที่ถูกก๊อปขึ้นมาบนมือมันโอเคเป็น leader ที่ถูกก๊อปขึ้นมาบนมือมัน แล้วควีนเจ็ตลดให้เหลือ 5G แล้วมันมี leader อีกตัวไง แต่ leader เลยเพื่อน leader เลย leader กูที นี่ไงไม่ได้จะรู้ ไม่ได้จะรู้ มีแผนการนะดิ กูมีแผนการนะดิไม่ได้จะรู้ไม่ได้จะอ่าน ไม่ได้จะรู้ไม่ได้จะอ่านโยนไปก่อนไม่รู้เรื่อง เฮ้ยน่าจะ snap ดูบอร์ดแบบตึงๆเต็มๆ ไหนละเมนทิสรออยู่เหมือนกัน มันเป็นพื้นที่ระดับแบบระดับออกยากใช่ปะล่ะ ระดับแบบโคตรแรอะใช่ไหมเหมือนอีโก้เหมือนอะไรพวกนั้นนะมีคนบอก ก็จะออกยากๆหน่อยว่ะ ว่องกับชีฮวกไปก่อนวินคอนแล้วก็เนี่ยไวท์ไทเกอร์ Leader ว่องโซสตรองเดี๋ยวออกจะบ่อยไม่อยากจะพูดผมไม่เห็นเจอเลย ยังไม่ค่อยเจอเลย เอาพี่ชาย เที่ยการกระทำพี่มันไม่สวยนะ พี่มาก๊อปเพย์ผมเล่นอย่างนี้แบบไม่คิดอะไรเลยเหรอมันใช่ปะเนี่ย ของฝั่งนะก๊อปเฮ้ยเที่ยมันมาแล้ววะมันเอาแล้ววะมันมั่นมากเหรอ เอาพี่ชาย ที่คนเรามันต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ที่คนเรามันต้องทำร้ายถึงขนาดนี้เลยดิกูไวท์ไทเกอร์โดดไปขวาแล้วเธอหน้ากู Leader White Tiger โดดขวา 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 White Tiger you got it just right just right That's right ผมคิดว่า leader ไม่น่าจะพอที่จะทำให้ผมชนะได้ปะวะ leader พอปะพอที่จะทำให้ผมชนะได้ปะ ตรงนี้ผมจะเป็น17ถ้าเขาลงตัวเดียวอ่ะเราจะชนะใช่ไหมถ้าเขาลงตัวใหญ่ตัวเดียวผมจะชนะเว้ยแต่ถ้าเขาเล่น2ตัวผมน่าจะแพ้ปะหรือว่าผมไปเวอานิมความฝันวะ เวอานิมความฝันชีฮักนี่ชีฮัก ซ้ายชีฮักขวาแล้วก็ปล่อยเขาสู้กลางไป Leader มันมีโอกาสที่เขาจะเล่นค้อนทอใช่ไหมถ้าเขาจั่วได้ค้อนทอมาเขาเล่นค้อนทอก่อนแล้วก็เล่นตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ถ้าเขาจั่วท้อนอ่ะ leader play แพ้เว้ย ต้องอานิมว่ะต้องอานิมแล้วก็ชีฮักซ้ายขวาใช่ปะล่ะ มันยากขนาดนั้นเลยปะ มันยากขนาดนั้นปะ มันดูไม่ได้ยากขนาดนั้นเว้ยทุกคน มันเรื่อง basic ทั่วไปปะวะ สบายสบายอ่ะ เดี๋ยวนี้เล่น 2-3 ตัวก็ชนะเลย นี่ไงมาละลาเมนทิสกู มีอะไรตึงๆอยู่ในนี้หรือเปล่า มีความตึงอยู่ในนี้ไหมเนี่ย มีไหม ที่มันวากว่ะใช่ปะเนี่ย ขาดว่องชีฮักอะไรแทนดีเหรอว่องไม่มีอะไรแทนได้ครับ ถ้าไม่มีว่องเด็กนี้ไม่น่าเล่นนะ ส่วนชีฮักก็ไปใส่ดอก6ใบอื่นแทนอะ play ผมเป็นยังไงตอนเนี้ย play ผมเป็นยังไงทุกคน play ผมตอนนี้คือเวฟเหรอเวฟดูมไม่ผมอยากโอดินใส่อานิมอะผมอยากโอดินใส่อานิมอะ ผมอยากโอดินใส่อานิมอะแชท โอเคซ้ายไม่ได้ ซ้ายเราไม่ได้แล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอานิมไม่น่าเล่นละ อานิมไม่น่าเล่นละ มันมีเดทแชทมันมีเดท มันมีเดทผมการันตีคุณเลยผมการันตีคุณเลยว่ามันมีเดท ผมแพ้ Death ไหมมันจะต้อง Death ขวาตัวหนึ่งใช่ไหม มันจะต้อง Death ขวาตัวหนึ่ง turn นี้มันไม่ได้ save energy เล่น She-Hulk ด้วยแต่แม่ง She-Hulk ได้อยู่ดีใช่ไหม She-Hulk 4 จี้มัน She-Hulk Death Death ได้อะถ้าเขามีทั้ง She-Hulk มีทั้ง Death ผมแพ้ใช่ปะ ถ้ามีทั้ง She-Hulk มีทั้ง Death ผมแพ้ พี่ชายไปทำอะไรตรงนั้นวะ พี่ชาย ไอ้เหี้ยเล่นเป็นมะเนี่ย พี่ชาย พี่ชายเล่นไม่เป็นนะดิ พี่ชายยังไม่รู้เรื่องเลย พี่ชายกันลักตัดมือใหม่อะดิ ไอ้เหี้ยก็ไม่มือใหม่นะการ์ดมันก็อัพนะเมื่อ กี้การ์ดมันอัพเบิ่มๆเลยด้วย ก็ไม่น่ามือใหม่นะเมื่อกี้ เคยมาละลาเมนทิสกู ลาเมนทิสกูมันมาเลย เหี้ยพอเจอครั้งหนึ่งแล้วมันก็เจอแบบเบิ่มๆว่ะ อันนี้เผื่อใครเพิ่งเข้ามานะอันนี้โลใหม่นะครับลาเมนทิส ความสามารถคือจะจั่วการ์ดให้เรา3ใบ แล้วหลังจากนั้นจะทำลาย deck ของเรานะครับจะทำลาย deck ของทั้งสองฝั่งนั่นคือลาเมนทิส ผมต้องลง Death เลยเนาะ ผมต้องลง Death เลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมเล่นอิเล็กโตผมจะเล่น Death ไม่ได้แล้ว snap สายแล้ว snap สายแล้ว ผ่าน ได้อะไรไปอ่ะมันได้1 ใน 4ไปอะอะไรไม่รู้อะ แต่เพผมแน่นอนว่าต้องเป็นอะไร ต้องเป็นพี่คนนี้นะครับต้องเป็นพี่คนนี้ นี่ไง แล้วหลังจากนั้นผมอย่างนี้เหรอ นี่ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิด ว่าคู่ต่อสู้ไม่อยู่อะเดคู่ต่อสู้ไม่อยู่อะเดไม่ต้องคิด เริ่มเข้าภูสามมีเดมิสทีเราดูมีเล็กโตไซลอกจัดได้ไงดี เดทก็มาเล่นเดทเวฟครับเล่นเด็กใส่เอาเดทไปใส่เด็กทำลายแค่นั้นนะครับ เราดูก็มาใส่ในเด็กโอดินได้ หลักก็ประมาณนั้นนะ เปิดก่อนหลังดูจากลายดูจากชื่อเรื่องแสงด้านบนครับคนที่ได้เปิดก่อนคือคนที่แต้มนำนะ แต้มนำได้เปิดก่อน มือนี้ชนะไหวไหม มือนี้เราสู้ลาเมนทิสได้ไหม จะวัดกันเลยปะล่ะ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใครปะล่ะ พูดปะ ทีนี้ผมอยากเล่น4ตัวหนึ่งอะใช่ปะ ก็ปึ๊บไปเหรอ ที่ไหนก่อนดีวะ เดดอานิมเดดอานิมเลยเหรออยากเก็บไว้เป็น combo surprise turn สุดท้ายเลย ใช่ปะ turn หน้าเราก็เดดอานิม น่าจะ Doom ถ้า Doom ก่อนเราได้เล่นหมดถ้า Doom ก่อน turn นี้เราจะ Doom ใช่ไหมแต่ถ้า turn นี้เรา Doom หมายความว่า play dead อานิมจะไม่การันตีไง มีโอกาสไปโดน Doom โดน Doom แล้วจะใช้ skill ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดน mute อันนี้มุก Dota อันนี้มุก Dota ชิวดีฟิตี้บอยครับผมชิวปะล่ะแต่ที่เห็นนะจากที่ลองส่องๆดูเกมนี้ก็ชิวๆปะล่ะ ปีดสแกนปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ ปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ โอเคบวกพลังให้ผม2หน่วย เฮ้ยเชี่ยมันไม่สบายว่ะมันมีเหมือนกันว่ะ ไม่สบายว่ะแชท ต้องมีเดสเหมือนกัน รู้แล้วผมลืมอะไรเชี่ยก็ว่าเด็กมันรู้สึกไม่เก่งไง ลืมใส่วาเลียนนี่เอง มันเลยดึงประสิทธิภาพสูงสุดของเด็กออกมาไม่ได้ไง อ๋อเล่นเกมนี้วันละกี่ชั่วโมงเหรอไม่รู้อ่ะไม่ได้นับเลยครับใน stream ก็ 3-4 ชั่วโมงอ่ะหลัง stream ก็เล่นบ้างเล่นบ้างนะครับ เล่นบ้างกินข้าวก็เล่นบ้างก่อนนอนก็เล่นบ้างนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย เล่นบ้างเล่นบ้าง แรง20-30มีบอทไหมไม่รู้เหมือนกันครับ เล่นบ้างคือประจำ เล่นบ้างก็คือเล่นบ้างเอ๊ะ เล่นบ้างนึกออก all the time เล่นบ้างคือเล่นนิดหน่อยเล่นนิดหน่อย โอเคเอาล่ะ พบกับภาพกีฬาความมัน ช็อตเด็ดประจำวัน ผมมีอะไรที่สามารถช่วยผมชนะเกมนี้ได้บ้าง อะไรไม่รู้กู snap ไปก่อน ขู่ไปก่อน ถ้ามันคนจิตใจแบบ ใจเบาๆอ่ะ ไม่แข็งอ่ะ มันก็จะออกไป แล้วผมก็จะได้1คิวฟรี กดไปก่อน
Wind, aid my hand.
ได้ปะล่ะ ได้ปะล่ะ คิดว่า Storm ตรงกลางนี่ใช่ปะล่ะ ใช่ไหมไม่รู้กูบ่งตรงนู้นเพื่อนบ่ง กูบ่งแล้วก็ดูม แล้วกูตามด้วยโอดินได้ลูเคชในร้านค้า2รอบอ่ะ มันอยากมาอยู่ในไอดีมากๆอ่ะ ไอฟอยแมรี่ ไอฟอยแมรี่เฉย มันซูรี่ว่ะ มันจะซูรี่ใส่ใครวะเนี่ย พี่ชายเขาจะซูรี่ใส่ใครเนี่ย ไม่รู้กูโอดินกู make sure ไม่ leader ด้วย หัวแดงเหรอ หัวแดงก็ไม่ไหวแล้วปะ แดงก็ไม่ไหวแล้ว ไม่มีปะไม่มี way ไหนชนะผมได้ มีจริงเหรอวะ สู้กูได้2เลนจริงเหรอ สู้กูได้2เลนจริงๆเหรอเพื่อน ไม่จริงอะดิ เกือบจริงอะกูใช้คำว่าเกือบจริง เกือบจริงไงแต่มันก็แค่เกือบไงเออ มาอีกแล้วลาเมนทิส โอเค เห็นหน้าเดทแล้วก็อุ่นใจ เห็นหน้าเดทแล้วก็อุ่นใจ น้ำตกนักรบ ไปเลยเดท เดทไปซัดเดี่ยวในน้ำตกเลย turn หน้าผมรอ leader เลยนะ leader แล้ว turn ปิดผมโอดิน ผมเลยมาเล่น wave ทางขวานะ เพราะว่าขวาเราเล่น turn 6ไม่ได้ เราก็ไป leader ซ้ายแล้วก็โอดินซ้าย เอ๊ะ Leader นี่ดีจริงปะวะ ไม่ใช่ว่า Deadshot ใส่กูนะตลกนะ Deadshot ตรงกลางใส่กูตลก ไม่ใช่หรอกผมไม่คิดมากใช่หรอกแกคิดมาก คิวมองเกอร์เบาๆคิวมองเบาๆ Deadlock เลยนั่นแหละมันชิน Deadshot ไปแล้วดิ ไหวปะไหวปะโฮดิน Leader ใช่ พี่ชายแล้วทำไมพี่ชายไม่หมาทางซ้ายทำไมพี่ชายไม่หมาทางซ้าย สบายสบาย กูถามมีพี่บอร์ดตัวเดียวเล่น deck อะไรได้บ้างเหรอก็ Daredevil เหรอก็ Daredevil Professor X อะครับก็ deck control ทั่วไป แต่วันนี้มีเรื่องพูดถึงเยอะมากเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวผมชอบ Snap จริงๆว่ะคือรู้สึกว่าทุกครั้งที่ขึ้น stream แม่งมีอะไรใหม่ๆให้ทำอ่ะ get ปะแบบผมขึ้น stream วันนี้อ่ะมี part ใหม่เดี๋ยวขึ้น stream พรุ่งนี้อ่ะมี location ใหม่ขึ้น stream วันอาทิตย์มี hot location แล้วอาทิตย์หน้าก็จะมีการ์ด pool 5มาใหม่อีกไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่า Snap แม่งเป็นเกมที่ทำให้ผมไม่เบื่อเลยนะตอนนี้นะ1 เดือนที่ผ่านมาแม่งไม่มีความเบื่อเลยเว้ยสำหรับผมอะคือทุกๆอาทิตย์แม่งมีอะไรใหม่ๆมีอะไรให้รอมีอะไรให้แบบเล่นตลอดคอนเทนต์มีทุกวันใช่มันทำให้ผมในฐานะสตรีมเมอร์ไม่เบื่อเว้ยคือผมเล่นเยอะกว่าคนอื่นอ่ะผมเป็น creator ผมเป็นสตรีมเมอร์ผมเล่นเยอะกว่าคนอื่นใน stream ก็เล่นหลัง stream ก็เล่นอะไรเงี้ย แต่แบบขนาดผมยังไม่เบื่อเลยอ่ะ <laughs> ขนาดผมยังไม่เบื่อเลยอ่ะไม่มีอะไรให้ทำตลอดจริงๆเว้ยนี่นะครับ list negative server